เรือครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบครับ1 2 3ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระวัดว่าอาราม พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่เคารพทุกรูปทุกองค์ครับกราบเรียนท่านนายกประสิทธิ์เจนพิทักษ์กุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกูอำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษครับ ผมผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com ครับผู้ประสานงาน คอนเสิร์ตหมอลำเลืองต่อก่อนครับ หมอลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้นำความมวลความซืนมาเสียบสองฉลองงานให้กับพี่น้องชาวอบตกูพี่น้องอำเภอปางกูและก็อำเภอไก่เคียงพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้องเฮ้านะครับช่วงนี้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงท่านคณะกรรมการผู้จัดการจัดงานท่านนายกท่านผู้บริหารท้องถิ่นท่านสมาชิกอบตท่านผู้นำท้องที่ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่
ดูจุดครับ เบสครับ เบสครับ
ชัดบ่ชัดบ่ ชัดไหมชัดไหม ชัดไหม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 พี่น้องชัดบ่ครับชัดบ่ ไปปรับมาเมื่อกี้ครับพี่น้องชัดบ่
Percussion ครับ
โอ้ใจเย็นนะครับเด้อแม่เด้อใจเย็นนะครับ
กีตาร์ครับ สอง
ใจเย็นนะแม่เด้อใจเย็นนะครับเด้อ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
คีย์บอร์ดครับ
ครับ ใจเย็นนะครับ อันนี้ครับ สบู่ครับ สบู่ครับ สบู่ 100 บาทครับพี่น้อง สบู่ไหมครับ สบู่ไหมครับ
สองครับ สามครับ สามครับ
ขออนุญาตเช็คซาวด์นะครับ
เครื่องเป่าครับ โอเค โอเคครับ จานพิจิตรโอเคครับ ขบวนโอเคครับ จานเหลี่ยมโอเคครับ จานมาโอเคครับ จานเดอร์โอเคครับ ซาวด์รวมครับ
เดี๋ยวที่งานเช็คซาวด์ดนตรีนะครับ
แจกลายเซ็นแล้ว
จะได้จับมือ ลูกสาวจะได้ดังเหมือนอุ๋งอิ๋ง
โอเคเอาพี่สุมาเวลาจำกัดนะครับวันนี้ check sound นะครับในช่วงเวลานี้นะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริง ต้องอิงออนนะครับ เป็นสบู่สมุนไพรแท้วันนี้เรามีเซตพิเศษนะครับ3ก้อนร้อยพี่น้องนะครับอันนี้ปกติแล้วก้อนหนึ่งอยู่ที่